จรัญคงมากครับผมเป็นพี่นะครับเป็นแฝดพี่ที่พี่รันฮะอันนี้น้องชาย
ครับผมจรัสคงมากครับ เป็นแฝดน้องเกิดทีหลังเขาประมาณสักสี่ห้านาทีครับ ตามตามกันมาครับ อ่าคุณรันความรู้สึกกันครับ
คือวันที่มาวิ่งเนี่ยคือมีพรรคพวกแนะนำมาอีกทีนึงฮะชักจูงมาให้ให้ให้มาวิ่งตรงนี้เพราะเห็นว่าหนึ่งเนี่ยเอ่อเราผ่านการวิ่งระยะมาราธอนแล้วก็การฝึกซ้อมมาเยอะเดือนเดือนมีตั้งห้าหกเจ็ดร้อยโล งานยากง่ายของตรงนี้ความภูมิใจอยู่ที่ว่าหนึ่งเนี่ยเราลงไปเราไม่รู้ว่าเราเจอสถานการณ์แบบไหน เพราะว่าแต่ละคนที่มาบางคนก็วิ่งช้าบางคนก็วิ่งเร็วเพราะฉะนั้นเราไม่รู้เลยว่าข้างหน้าเราเขาจะเร็วหรือจะช้าเราก็ต้องเกี่ยแรงไว้ เกี่ยแรงไว้เพื่อว่าข้างหน้าเจอเพจสามฝ่าเราก็ต้องเราต้องเราก็ต้องได้สามฝ่าคือต้องได้ทุกเพจครับ เนี่ยมันยากง่ายตรงนี้ตื่นเต้นแล้วก็สนุกสนานครับขอบคุณมากครับ
ครับผมผมก็พี่ชายชวนมาอีกทีหนึ่งมาทีหลังเขาสองสามวันตามเขามาเขาชวนมาก็เลยเออเห็นแล้วว่าเออวิ่งมาวิ่งก็ดูแบบมันน่าภูมิใจ เพราะว่าเราวิ่งให้ประเทศชาติ
ก็อยากจะให้ทุกคนทำให้เต็มที่อะฮะ ทำเพื่อให้ชื่อเสียงของประเทศชาติของเรานำเหรียญทองกลับมาให้ประเทศชาติเยอะๆครับขอบคุณ